ที่จังหวัดพิจิตรนะครับพาณิชย์จังหวัดพิจิตรมีการจัดประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลและอนุญาตการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ นายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลและอนุญาตการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรจัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยในที่ประชุมครับได้มีการพิจารณาอนุญาตการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร ให้เกษตรกรที่ประสงค์ที่จะยื่นต่ออายุการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร มีจำนวน แปด ราย สิบสอง แปลง ห้าสิบสอง ไร่ สี่ งานนะครับ นอกจากนี้ก็มีการหารือการพัฒนาสินค้าส้มโอแปรรูปร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็ผู้ประกอบการส้มโอแปรรูปที่อำเภอโพประทับช้าง โพประทับช้างจังหวัดพิจิตรด้วย